Ladies and gentlemen, welcome back to the champion Muay Thai ตัดเชือก And now it's time for tonight's main event. เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เดินทางมาถึงมวยคู่เอกประจำรายการ The Champion มวยไทยตัดเชือกครับ
Introducing first, fighting the blue corner, he trained at Lampard Muay Thai Gyms, and his professional record, 60 wins, 28 losses, and 2 draw. Ladies and gentlemen, let's hear for Lampard สจ.เปียกอุทัย All right, guys, let's clap your hand louder! Ladies and gentlemen, fighting out of the blue corner, he trained at Lampard Muay Thai Gyms. Ladies and gentlemen, put your hand together and welcome Lampard สจ.เปียกอุทัย
And his opponent in the red corner, your Thai warrior. He representing Buriram province. He's training at Sit Yot Tong Gym. Ladies and gentlemen, let's hear it for Bobby Sitsontidet. Ladies and gentlemen, introducing your Thai champion. He representing Buriram province. He's running at Sit Yotong Gym. Ladies and gentlemen, Bobby Sitsontidet.
ท่านผู้ชมครับและตอนนี้ถึงเวลาแล้วครับคู่เอกนำรายการรอท่านผู้ชมอยู่บนเวที นี่ครับ แลมพาร์ดสจ.เปียกอุทัยครับ วันนี้ต้องมาเจอกับรุ่นน้องที่ต้องบอกว่าฟอร์มดีวันดีคืนเนี่ยและมีดีกรีเป็นถึงแชมป์มวยไทยตัดเชือกนั่นก็คือบาเบียสิทธิ์สนธิเดชครับ ในพิกัดน้ำหนัก 69 กิโลกรัม ทางด้านแลมพาร์ดสจ.เปียกอุทัยครับนักชกในมุมน้ำเงินครับในวัย 37 ปีแล้วนะครับชื่อจริงชื่อนายณรงค์แก้วมาศครับจากตำบลวังทองอำเภอนาวังจังหวัดหนองบัวลำพู สูง 169 เซนติเมตรครับจากสังกัดค่ายมวยแลมพาร์ดมวยไทย ก็เป็นลูกศิษย์ของสจ.เปียกอุทัยครับก่อนหน้านี้เนี่ยได้แต่ส่งนักชกในสังกัดของตัวเองเนี่ยมาขึ้นชกที่เวทีแม็กซ์มวยไทย
ครับผม
คันไม้คันมือพี่น้อย วันนี้ขอขึ้นบ้างครับแล้วมาเจอกับบาเบียเลยครับนายอาทิตย์โยลัมครับรถถังพันดุจากตำบลเมืองแกอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์วัย 20 ปีเท่านั้นครับ อายุห่างกันถึง 17 ปีด้วยกันครับกับส่วนสูง 166 เซนติเมตร 4 ไฟหลังครับท่านผู้ชมชนะมาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นการชนะคะแนนเพชรดำเพชรจินดาชนะน็อกแคนเดลคาราเคิร์ตชนะน็อกฟ้าใสช้างไทยยิมและล่าสุดชนะคะแนนแสงเทียนน้อยศิษย์สารวัตรออฟครับจากสังกัดค่ายมวยศิษย์ยอดธงและเป็นแชมป์มวยไทยตัดเชือกรุ่นพิกัด 66 กิโลกรัม คู่นี้ได้กรรมการณัฐวุฒิสุขะเป็นผู้ชี้ขาดครับ เอาละครับ คู่เอกนำรายการและย้ำท่านผู้ชมอย่าลืมครับสัปดาห์หน้าทุกๆวันเสาร์แบบนี้นะฮะ เรามีการเปลี่ยนเวลาใหม่จากเดิม 6 โมงเย็นครับเราขยับมาเจอไวขึ้น 16.30 น.เป็นต้นไปหรือว่า 4 โมงครึ่งเป็นต้นไปทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 อย่าลืมฝากบอกต่อด้วยครับไม่อย่างนั้นเนี่ยน่าจะพลาดความมันระดับโลกกันได้เลยครับเอาละครับบนเวทีครับเริ่มต้นขึ้นแล้วครับรูปร่างใกล้เคียงแต่ว่าอายุอานามเนี่ยแลมพาร์ด 37 แล้วนะครับ
แต่ประเภท 37 ที่เคี้ยวดับยังแหลมคมคมดีจริง นักชกรุ่นน้องรุ่นหลานนี่ไม่เก่งไม่เก่งจริงไม่แกร่งจริงนี่ผ่านแกลำบากครับ
เคยเป็นนักชกแคนดิเดต คว้าเงินคว้า บอกว่าจอมดีเดือดของเวทีหนึ่งมาแล้วเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ นี่การันตีถึงความดุเดือดเป็นอย่างดีครับ แลมพาร์ดครับลูกศิษย์ของสจ.เปียกอุทัยครับ
ครับกระแทกมาวางด้วยขวาครับทางด้านบาเบีย วันนี้เจอกระดูกชิ้นโตครับแหมรอยสักเนี่ยถ้าวัดกันในเรื่องรอยสักนี่สูสีครับ คนหนึ่งเต็มบริเวณหน้าอกครับอีกคนหนึ่งเต็มแผ่นหลังครับ
ก็เรียกว่ารสนิยมเดียวกันครับ มิสเตอร์แทททูด้วยกันทั้งคู่ บาเบียก็ยังกลิ่นเกรงครับยังไม่กล้าเดินเต็มสูบครับ
ถีบซ้ายมาก่อนครับแล้วครับศอกซ้ายของทางด้านแลมพาร์ด แลมพาร์ดนี่ก็น่าจะมาจากชื่อนักฟุตบอลทีมชาติอังกฤษครับของตำนานของสโมสรเชลซีนะครับแฟรงค์แลมพาร์ด
เรียกว่าชื่นชมครับชื่นชอบนักฟุตบอลเป็นส่วนตัวครับ แลมพาร์ดครับ
แล้วก็คล้ายๆกันพี่น้อยแลมพาร์ดแฟรงค์แลมพาร์ดเนี่ยก็เลิก แขวนสตั๊ดเนี่ยมาเป็นโค้ช
ครับผม
ทีมสโมสรเชลซีแลมพาร์ดเนี่ย เลิกมวยก็มาเป็นหัวหน้าค่ายมวยเหมือนกัน
ครับเรียกว่าจะเดินลอยตามครับ
แม่ นะครับขยับคุมเชิงถีบด้วยซ้ายเอาไว้ครับแลมพาร์ดบาเบียเดินหน้าไม่หาช่องลำบากจริงครับเจอขวาของทางเจ้าแลมพาร์ดนี่ครับเบิ้ลเลยครับ
นี่ครับบาเบียเดินช้านี่แลมพาร์ดเอาแล้วครับกว่าจะได้มาวางมาแข้งขวาเต็มๆหนึ่งดอกงามๆครับทางด้านบาเบียครับ
เอาละครับขวาอีกทีครับบาเบียแลมพาร์ดจิ้มตัดลำตัว แม่เลือกเน้นๆครับพี่น้อยครับทางด้านแลมพาร์ดครับ
บาเบียนี่เบาไม่เป็นครับออกมาแต่ละครั้งนี่หวังผลตลอดครับ แลมพาร์ดก็ยืนรออยู่กลางเวทีครับหาจังหวะเดินเข้ามาแม่ลอยตัวเตะขวาเข้าไปครับ
จังหวะวางแข้งเมื่อสักครู่นี้โดนสวนเหมือนกันนะครับบาเบีย เอาละครับขึ้นจังหวะ จิ้มซ้ายวางแข้งหน้าครับแลมพาร์ดเอาอู้ยซ้ายสูงของทางด้านบาเบีย
ดึงตัวหลบได้ครับแลมพาร์ดดึงตัวหลบได้อย่างฉิวเฉียดครับนี่แหละครับใช้ วิชาสายตาครับดึงหลบแม่แต่ว่าบ่อยๆไม่ดีครับเดี๋ยวจริงพลาดได้เหมือนกันครับ
กะจะใช้ยุทธวิธีการรอโต้ครับแต่ว่า นี่ครับโดนไปก่อนอีกแล้วครับ เอาละครับแลมพาร์ดจิ้มตัดลำตัว ปักหลักรอครับ ยืนอยู่กลางเวทีก็ไม่หนีไม่ถอยครับเอาขวามาเกี่ยวได้คืนเอาเกี่ยวอีกทีโต้เข้าไปมาต่างฝ่ายต่างโดนครับหมดยกที่หนึ่งครับ
TheChampion มวยไทย
นี่ครับท่านผู้ชมครับชมหน้าของทางด้านแลมพาร์ด สจ.เปียกอุทัยครับ นักชกจอมเก่าวัย37 ปีกับนักชกรุ่นน้องวัย 20 เท่านั้นครับบาเบียศิษย์สนธิเดช ทางด้านบาเบียเนี่ยก็สะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นเลยครับ ใน 4-5 ไฟต์หลังครับ ดูจังหวะวางแข้งครับเจอแลมพาร์ด แม่ก็รอยิงหมัดสวนอยู่แล้วนะครับ อาวุธนั้นคล้ายๆกันครับ เตะแล้วเกี่ยวมาเอาคืนเกี่ยวมาก็ได้เหมือนกันครับพยายามจะแลกโต้กันครับเอาละครับยกที่2กันต่อครับ
นี่ครับมาลุยกันเลยยกที่2ครับแม่สาดซ้ายได้มาคนละ2 เม็ดครับซ้ายขึ้นมา เป็นมวยขวาที่วางแข้งหน้าได้ดีครับ
แหมมุมแดงนี่ลูกหลานชาวบุรีรัมย์ครับส่วนมุมน้ำเงินลูกหลานชาวหนองบัวลำพู
ครับ ใช้ความสดให้เป็นประโยชน์ครับเด้งเข่าขามาจากบาเบีย เบียดไปปะทะในเข้าไปครับ
นี่แหละครับแต่งตัวนานไปนิดแหละครับทางด้านแลมพาร์ดครับ
แลมพาร์ดก็พยายามเล่นวงนอกครับสาดแข้งขวามาเก็บแข้งขวาแล้วหาจังหวะโต้คืนครับแลมพาร์ด
สายหน้าของแลมพาร์ดครับ ขยับอีกทีจิ้มด้วยกำปั้น ตั้งในไว้บาเบียพยายามจะดันสู้ตีด้วยขวามาก่อนแล้วมาจัดซ้ายมาเลยครับแม่เป็นทางด้านบาเบียเนี่ย โอ้โหต้องบอกว่ามีความถี่ที่มากกว่าครับ
นี่นะครับวงในถูกนำมาใช้ครับบาเบียถูกที่ถูกเวลาหรือเปล่าครับตอนนี้แม่วงในนี่เริ่มจะแทงได้ครับ
ขวามาอีกครั้งครับบาเบีย แลมพาร์ดจับแล้วครับพยายามจะมัดเข้ามาวงในตีเข้าไป คลุกวงในก่อนเลยครับทางด้านแลมพาร์ด
นี่ครับพยายามดันสู้ครับแลมพาร์ดเด้งเข่าขวาจากบาเบีย ครับแห่ได้มาคนละดอกครับกรรมการแยกออกมา
ซ้ายของทางด้านบาเบียดักไว้ครับ แลมพาร์ดหลวงลำตัวเติมด้วยหมัดขวาอะไรครับปักหลักบวกหมัดกัน
อ้าวครับซ้ายจากบาเบียครับกระชากเข้ามาเสียบซ้ายล็อกในเอาไว้แม่จังหวะ2นี่แต่งตัวช้าไปหน่อยครับกรรมการแยกมาก่อนมาว่ามาลุยกันต่อครับ
ซ้ายมาครับบาเบีย แลมพาร์ดพยายามจะงัดพัดมาลาไม่โดนเอาเลยครับนี่ครับโอ้ถูกแก้ด้วยแข้งซ้ายหน้าเกี่ยวได้ตัดไม่ลงยังไงเกี่ยวได้หัวด้วยแข้งขวาเลยครับบาเบีย
เอาละครับเอาทุกจังหวะครับบาเบียเก็บตกได้ดีครับแลมพาร์ดยังไงครับตอนนี้ ต้องแก้เกมมาสู้ครับเกี่ยวระวังแข้งขวาคืน
โอ้ยบาเบียคืนด้วยศอกก็แม่สับเข้าเต็มลำตัวเลยครับแต่อีหลามพ้นแผ่นดินหลุดเอ้าบิดมาไม่ลงครับกรรมการณัฐวุฒิแยกก่อนครับ
นี่แหละครับพยายามกระชากครับแลมพาร์ดแต่บาเบียก็เหนียวพอครับ เอาซ้ายมาจากแลมพาร์ดซ้ายคืนมาจากบาเบียเอาคืนมาทันทีทันควันครับ
วงในคลุกมาพยายามจะดันครับแข็งแรงแข็งแกร่งจริงครับทางด้านบาเบีย
ครับบาเบียต่อยหมัดขวาแลมพาร์ดวางแข้งซ้ายโต้ซ้ายขึ้นมาอีก
นี่ครับ แม่ slow life ไม่ได้นะครับในการชกกับทางด้านบาเบียแกได้หมดครับทั้งนอกและใน
เอาละครับแลมพาร์ด บังแข้งขวาครับแต่ยังคืนไม่ได้ขยับล็อกทิ้งหมัดขวามา
ครับพยายามจะยึกยักกับจิ้มซ้ายเติมได้แข้งขวาอะไรครับแลกกัน ดอกต่อดอกทีต่อทีครับเกี่ยวได้บาเบียตาดไม่ลง เด้งไปติดเชือกโน่นเลยครับ
เอาละครับจังหวะคืนยังไม่ได้ครับบาเบียสายหน้าจากแลมพาร์ดเล่นงานอีกครั้งครับอยู่ในช่วงปลายยกที่2ครับ
นี่ครับวันนี้ใช้จังหวะฝีมือแลกกับรุ่นน้องเลยครับ เอาเก๋าเลยครับแลกกับสดครับ ถีบซ้ายจิกเข้ามาบาเบียคืนด้วยขวาส่งท้ายหมดยกที่2ครับ
TheChampion มวยไทย
โอ้โหท่านผู้ชมครับนี่แหละครับคุยนำรายการสมศักดิ์ศรีเลยครับสำหรับแลมพาร์ด สจ.เปียกอุทัยจอมเก๋าจากหนองบัวลำพูกับพิกัดน้ำหนัก 69 กิโลกรัมในวันนี้ ต้องมาเจอกับทางด้านบาเบียศิษย์สนธิเดชครับ ดูภาพช้ากันครับ จังหวะพยายามจะล้วงลำตัวครับเรา1-2เนี่ยสวนทันทีครับทางด้านบาเบีย แล้วมีจังหวะเกี่ยวครับตัดไม่ลงก็ซัดเลยครับด้วยแข้ง เอาละครับ ยกสุดท้ายครับ เดี๋ยวมาดูกันครับแหมวันนี้กองเชียร์ก็ขนมาเยอะทั้ง2มุมเลยครับ เอาละครับ กรรมการณัฐวุฒิสุขาเรียกทั้งคู่มากลางเวทีครับ
โอ้โหยังคึกคักครับผ่านไป2ยกครับ มั่นใจได้กันทั้งคู่ดูว่าอีก3นาทีที่เหลือใครจะทำเกมได้ดีกว่ากันครับ
มาครับ <laughs> เปิดฉากมาตะบันซ้ายก่อนเลยครับแข้งของทางด้านเจ้าแลมพาร์ดเอามา
นี่นะครับขยับหลอกล่อแล้ววางแข้งซ้ายเข้าไปซ้ายขึ้นมาจากบาเบีย ต้องการปะทะอยู่แล้วครับบาเบีย
ขยับมาซ้ายหน้าเอามาดูครับแลกวงนอกบาเบียก็ไม่กลัวครับ
นี่ครับหาจังหวะสาดแข้งซ้ายซ้ายขึ้นมาจากบาเบียแม่เน้นแข้งซ้ายเป็นหลักครับ
แข้งหน้าอีกที นี่ครับเดินหน้าวางด้วยแข้งขวาบาเบียเดินจี้เข้าหา เสียบด้วยซ้ายวางด้วยแข้งอีกครั้งแม่ก่อนฉากครับ
เอาละครับวางแข้งซ้ายขึ้นมาจากทางด้านลำพาดบาเบียกดในเข้ามาครับเด้งเข่าขวาได้มา1ดอก เอาละครับก็ยังตื่นเต้นบีบหัวใจครับ
เป็นมวยที่หาอาการยุบของแกเนี่ยยากจริงๆครับบาเบีย
แลมพาร์ดก็วางแข้งมาเรื่อยๆครับขวาขึ้นมาจากทางด้านบาเบียแหมขวากับขวาครับได้มาคนละเม็ดงามๆ
เกี่ยวตัดไม่ลงแม่หลักดีเอาจะตัดเอาให้ได้ครับแม่ก็ยังไม่ได้แต่กรรมการเตือนครับไปขัดขาแบบนี้ผิดกฎนะครับ
นี่นะครับผิดกติกามวยไทยครับ ครับเตะขวาจากบาเบียแลมพาร์ดดันทิ้งไปโอ้ยเกือบตกเวทีครับบาเบีย
สอนเลยครับว่าอย่างนี้ถึงจะถูกต้องครับ
นี่ครับสอนน้องครับลูกนี้ต้องทำแบบนี้ครับอ้าวเตะขวาจากแลมพาร์ด
บาเบียเดินหน้าซ้าย แลมพาร์ดขยับยึกยับวนก่อนครับบาเบียเดินชนไม่สนเลยครับจับใน ตีไม่ตีตีด้วยขวา แล้วตีย้ำเข้ามาอีกครับ
เหน็บได้มา2ดอกครับบาเบีย แลมพาร์ดว่ายังไงครับ เตะขวาขึ้นมาซ้ายขึ้นมาจากบาเบีย
เบียดอาครับพยายามจะสลับขาหลอกครับ บาเบียชนเอาระวังด้วยขวา แลมพาร์ดก็รู้ว่าทางด้านรุ่นน้องจะเข้าในครับก็ไม่เล่นด้วยนะครับ
นี่นะครับพยายามติดเบรกเอาไว้ก่อนมีแข้งซ้ายจากบาเบียแลมพาร์ดเตะขวาแล้วพักเอาไว้ครับ
ครับวงในพยายามจะบิดกระชากตีด้วยขวา แลมพาร์ดก็พยายามจะเหน็บโต้คืนครับเอาละครับ โค้งสุดท้ายปลายทาง
โอ้น่าติดตามรับชมกับมวยคู่นี้ครับบีบหัวใจตลอดเวลาขวาขึ้นมาจากทางด้านแลมพาร์ดบาเบียวางแข้งขวาโต้คืน
ไม่สนครับวางแต่วัดกันไปเลยเอาบิดไม่ลงเหมือนกันครับทางด้านเจ้าแลมพาร์ด
นี่แหละครับพยายามดันทิ้งครับแต่ดันทิ้งไม่ไปครับทางด้านแลมพาร์ด ครับกรรมการคอยเล่นเกมครับเตะขวาขึ้นมาจากแลมพาร์ดเตะขวาแล้วก็พอจะโอ้ลูกนี้ไปโดนเกี่ยวทิ้งไปครับ
โอ้จะเสียหายหรือเปล่าครับสำหรับลูกนี้ แลมพาร์ดครับ บาเบียวางแข้งหน้า แลมพาร์ดสายก็เอาหลุดต่างฝ่ายต่างหลุด โอ้ลุ้นครับแล้วก็บีบหัวใจอย่างยิ่งนะท่านผู้ชมครับในช่วงโค้งสุดท้าย
นี่แหละครับลุ้นกันช็อตต่อช็อตครับ แลมพาร์ดวางแข้งซ้ายมา
ซ้ายหน้าเจอขวาครับโอ้โหตอนนี้โต้กันที่จังหวะฝีมือครับ แลกกันไปครับ ไม่สนเข่าลอยของทางด้านแลมพาร์ดเติมด้วยแข้งอีกทีเอาโอ้ ครบ3ยกเรียบร้อยครับ โอ้คาลาวะครับคาลาวะกันเลยครับ สุดยอดจริงๆครับสำหรับเกมการชกคู่เอกนำรายการระหว่างบาเบียศิษย์สนธิเดชและลำพาดสจเปียกอุทัยครับ ในพิกัด69 กิโลกรัม โอ้ยกนี้ออกมาแลกจังหวะฝีมือครับ เล่นกันที่แข้งเล่นที่ความไวเล่นด้วยความอัจฉริยะครับ โอ้กินเหลี่ยมกินเชิงกันไปครับ โอ้โหท่านผู้ชมครับเป็นคู่ที่สนุกจริงๆครับสำหรับคู่เอกนำรายการในวันนี้นะนี่ครับจังหวะผิดพลาดของทางด้านแลมพาร์ดเกือบไปครับ และดูจังหวะเอาคืนครับเข่าลอยสวยๆแม่แล้วเติมได้แข้งอีกดอกด้วยครับแต่ว่าทางด้านบาเบียก็ยังเถียงทันนะครับเอาละครับผลการตัดสินคู่นี้จะเป็นอย่างไรไปที่พิธีกรทั้งสองท่านบนเวทีกันครับ
The fourth amazing fighter, both of them entertain us, and now let's check out Fighter Prize.
สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Page Page Official ใหม่ ติดตามตารางการแข่งขันและผลการตัดสินทุกรายการ จากสนาม Max มวยไทยสเตเดียมพัทยา รับชมการถ่ายทอดสด Facebook Live ทั้งบรรยายไทยและภาษาอังกฤษ กดไลค์กดติดตาม Max มวยไทย Official ได้แล้ววันนี้ No Prize Max มวยไทย Facebook Page
All right, ladies and gentlemen, after three rounds of actions, we go to the judges' scorecard for the winner. Red corner, Babia Setsontidet.